ยังเหลือมีทั้งบาท
นี่ครับมาพาพี่พาน้องมาเบิง
ครับ
ชุดชุดนี้ขุนได้แล้ว
ครับหกเดือน
หกเดือน
แม่นครับ
น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ
น่าจะตัวละห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ตีต่ำๆเลย มันหนัก มันหนักเลย เห็นยังเทียบว่าแม่นบ่หนักเขาตาสังนี่ผมว่ามันเบียดหกร้อยครับอาจารย์
หนักหนัก อีกหกเดือน
แม่นเดินทางมาถึงหกเดือน
ครับผม
ขุนสิบสองเดือนเหลืออีกหกเดือนก็สิตัวใหญ่เติบอยู่ครับอาจารย์ไปเรื่อยๆ การขุนอ่าพรีเมียมมันไปเรื่อยๆเขาสิไปดันให้มันอ้วนสามเดือนมันมันมันบ่อ้วนครับมันไปเรื่อยๆของเขาไปเรื่อยๆ
อืม ครับ กินเฟี้ยง
ครับวันนี้
อาหารจังไหน
แปลกเลยอาจารย์อาจารย์โฮว่าพอหัวมันอ้วนขึ้นแล้วมันจะกินหน่อยลง
ครับ อืม
งัวใหญ่กินบ่ซ้ำงัวหน่อยมื้อเนี่ยเนี่ยอาจารย์ไทยเนี่ย
ครับครับ ครับ
งัวหน่อยมื้อนี่กินหลายกว่างัวใหญ่
อืมอ
นี่คือืข้อดีของของขุนระยะยาวพรีเมียม
ม ครับ
เนี่ยครับเนี่ยหมูตัวใหญ่ๆกินบ่หลาย
อืม
หมูน้อยเอาถังสีให้กินกินหมดหมูนี่กินบ่หมดครับ
ครับผม
มันนี่กินหน่อยลงเลย
ส่วนส่วนมากอาหารเขาสิให้กินจั่งใดบัด
อ่าเช้า แล้วก็บ่ายเท่านั้นครับแมนเช้าแล้วก็บ่ายแมนครับผมเขาก็กินของเขาพอเขาอิ่มแล้วเขาก็หยุด
เช้าบ่าย เป็น
กินบ่หลายครับถ้างัวมันอ้วนแล้วมันกินบ่หลาย
อืม
ผมก็เลยว่าเอออุ่นใจแล้ว <laughs> ที่ที่แรกเข้าใจว่า
<laughs> อืม
พอมันอ้วนแล้วมันจะกินหลายขึ้นหลายขึ้น
แฮ่งใหญ่แฮ่งแต่หลาย
แมนบ่แมนครับแทบสิบ่กินเลย
ครับ
แมนเติมตะกากน้ำตาลนี่กินกับอยู่ได้ละนั่นเสีย
ชุดชุดนี้บ่ได้แบ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่แต่ว่าทางทางน้อยๆนี่สิแบ่ง
แมนมันเป็น ครับครับมูนี่แมนหมด
ใส่ใส่จังซี่ก็แบ่งพี่น้องบ่
พวกที่ผมจับเลี้ยงเขาผมเลี้ยงซ้ำนี่ครับอาจารย์
อ
นี่นี่เท่าตัวนี้เลยนี่
ืม
นี่ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
อ๋อ อืม
นี่ครับ
นี่
นี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
นี่ที่เริ่มเลี้ยงนะครับ นี่
ครับ
หมื่นกว่าบาท มันก็จะมีพวกแก่ๆน้ำหมื่นกว่าบาทนี่ครับ
อืม
นี่ นี่ต้นต้นทุนตอนเลี้ยงเขากับหมื่นกว่าบาท อันนี้เขาเลี้ยงมาหกเดือน
อืม ครับ
มันก็ใหญ่เด้อสิประมาณงวดประมาณสิบสามสิบสี่เดือนที่เลี้ยงนะครับ
อ๋อสิบสามสิบสี่เดือนเขาตอนเลย
แมน แมนครับ เอาเขาเลี้ยงเลย ตอนนี้ก็เดินทางมาหกเดือน มันก็สิได้ยี่สิบเดือน
อืม
จนกว่าสิได้จับกับประมาณสองปีแน่ๆ
ครับผม
แมนครับพอดี
เริ่มเริ่มตอนประมาณปีหนึ่ง
สิบสามสิบสี่เดือน
สิบสามสิบสี่เดือนนะ
แมนครับผมแมนครับผม
มามาอยู่ในของเขาอีกปีหนึ่ง
แมนครับเนี่ยเบอร์เบอร์เบอร์นี่แหละครับอาจารย์ที่เอาเขาเบอร์นี่เลยนี่เนี่ยนี่นี่ตัวนี้เป็นงัวอ่ามีผิวหนัง
อ๋อ
lumpy skin
อืม
ตัวนี้เป็นงัวตาบอดที่ลูกค้าพอเอาเป็นงัวเหลือเลือกนะครับเขาก็เลยมาขุนเอง
แต่ว่าสายเหนือบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว <laughs> ตัวนี้ตาบอดตัวนี้เป็นแผล lumpy เลี้ยงไปมันก็ลืบเองบ่บ่เกี่ยวกันกับขาทกก็
ครับผมว่าแต่มันรับน้ำหนักได้นะ
แมน แมนครับว่าตัวไหนมันตัวใหญ่
อ๋อ
ครับผมนี่นี่ต้นทุนมีแต่หมื่นกว่าบาทเลยนะอาจารย์
ครับผม
แมน
กินอยู่น้ำเฮาปีหนึ่ง
แต่จะคอน ปีหนึ่งขายได้หกหมื่นห้ากันบ่บ่กินทั้งหลายผมว่าผมคิดต่ำสุดคือตัวละหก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 หมื่นห้า
ฝากน้ำจากสองตัวได้บ่เนี่ย
เนี่ย แม่นผมสิดันหกร้อยโลเท่านั้นนะครับ
ฝากน้ำจากสองตัวได้บ่
ได้ได้ครับอาจารย์ว่ายากครับผมว่ายากเลย
เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งนะครับขอบคุณน้องไส้หลาบีที่ฟาร์มเก่าหลายแบ่งปันกันนะครับ
แม่น แม่นเป็นความรู้ครับแม่นเป็นความรู้ครับ
พี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยก็ค่อยขยายคอกไป
นี่ก็ทุนหมื่นกว่าบาทด้วยกัน
อืมครูนี่ก็สิบแปด
เนี่ยแต่พันโลครับ
อืม
พันโล
หาลอยบ่ลุดนี่
บ่หลุดครับต้นนี้
ครับ
เหลืออีกหกเดือนเดินทางอีกหกเดือน
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง
ครับผม
ยักยักยักทั้งคุณ โอ้เลี้ยงคอกไผ่คอกมันเออเดี๋ยวไอ้ลืมถามฝากความรู้
ครับครับผม
คอกเขากว้างประมาณเท่าใดพิน่
เอ ออยากให้ดีนะครับสองคูณสาม
สองคูณสาม
แมนครับ
กว้าง
อันนี้ถือว่ากว้างอยู่
บ่ะ
ย่านมันบาดเจ็บอันนี้คือสามสามคูณสี่
อืม สามคูณสี่
แมนหันเอาเอาอยากให้ให้มาตรฐานก็คือสามคูณสาม
อ๋อ สามคูณสาม
แมน ต่อไปนี่
แต่แต่ว่านี่เขาแปลงแปลงคอกมา
แมนแต่ว่าผมขอต่อไปผมมีเรื่องเฮ็ดก็คือสองคูณสาม
อืม
เอาให้กินเหล่านอนเอฟเลย
ครับผม
ครับผม ครับผม
ยังว่าสิฝากพี่ฝากน้องอย่างที่เข้ามาในวงการงัวขุนเฮาบ่
วงการงัวขุนก็คือว่ากับกับบ่ฝากหยังเพราะว่างัวมันมีราคากันหมดแค่เฮ็ดให้มันอ้วนครับอาจารย์
ครับ
งัวแดงนี่ก็ขายได้แต่ว่าต้องเลี้ยงให้มันอ้วน
ครับ
แต่ว่าเมื่อทดลองเลี้ยงให้มันอ้วนนะก็คือว่าต้องมีการตอน
ครับ
ถ้ามันบ่ตอนมันบ่อ้วน
อืม
แม่นผมก็เลยเทียบมาถ้ามันเลี้ยงหลายคือจังเว้าสู่อาจารย์ฟังเว้าเว้าแบบเดิมว่า
ครับ
เลี้ยงงัวหลายปัญหามันเกิด
ครับ
ก็เลยว่าต้องเอาว่าเออเฮาก็เลี้ยงอาหารด้วยกันงัวแดงเพราะว่าผมมีเลี้ยงให้มันงามมั้งล่ะครับ
ครับ ครับ
แม่นผมก็เลยมาเออเลี้ยงแบบนี้ดีกว่ามันมัน
ครับ
มันปัญหามันหน่อยกินตัวผู้นำ
อืม ครับ
ไปกินอาหาร
ขาทกขาถอนมาแต่อ้วน
<laughs> บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
ตาบอดหูขาดที่ยังได้เบิดหางขาดได้เบิดกับอาจารย์บ่
ครับผม ครับผมเอากับว่าต้องรับประกันตำหนิหลาย
เลี้ยงเอาเนื้อแม่นครับเอาไปบ่ได้ขึ้นกันนะ
เลี้ยงเอาเนี่ย ก็ <laughs> บ่ได้คืนบ่ได้คืนเดี๋ยวก็หมดลูกออกอีกนั่นนะ
แม่นบ่ได้คืนบ่ได้หยังยากครับแม่นครับมันมันมันกระจบดีเพราะว่าเฮาเฮาเลี้ยงอาหารแต่ว่าถ้าผู้ใดเลี้ยงงัวแดงอยู่กำลังพ่อกับบ่ต้องพ่อครับแค่เฮ็ดให้มันอ้วน
ครับผม ครับ ครับ
อ้วนมันก็ขายได้ สามสี่ หมื่นด้วยกัน
อืมแม่นเฮาเฮาตี
งัวบ่ลงเลยครับอาจารย์มันสิลงแต่ตัวจอย
ครับ
แม่นบ่
<laughs> ก็
ลองเฮ็ดให้มันอ้วนเบิ่ง
เออ
เนี่ยครับลองเฮ็ดให้มันอ้วนเบิ่งนี่ล่ะครับก็คือสิได้รู้ว่ามันสิอ้วนเอ่อลงก็บ่ลงครับอ้วนเขาก็ซื้อคือเก่า
อืม
ครับ
บัดนี้ทางบีทีเก่าฟาร์มเฮานี่
ครับผม
สิมีอั่น จำหน่ายต้นน้ำ
อ่าต้นน้ำครับต้นน้ำหมื่นหนึ่งก็มีครับแปดพันก็มี
มีเริ่มต้นตั้งแต่เท่าใดฮอดเท่าใด มื้อ หมื่นหนึ่งก็มีแปด
ครับผมเนี่ยรุ่นรุ่นรอดหมื่นก็มีครับมีหมดเลยมีสุรุ่นเลยครับผม
อืม อาพี่น้องเอาไปเลี้ยงไปขุนต่ออ้วนก็มา
แม่นครับนี่แหละครับเบอร์เบอร์ซ้ำนี่แหละที่เอาเขามาเลี้ยงอาจารย์เบอร์หมื่นหมื่นสี่หมื่นห้าซ้ำนี่แหละ
อืม ครับผม อืมครับ
ผมผมเริ่มขุนซ้ำนี่
แต่ว่ามีให้หลาย
มีหลายครับมีหลาย
มีให้พี่น้องเลือกหลาย
แมนงัวประมาณอ่าแปดสิบตัวอาจารย์เนาะแมนแปดสิบตัว
ครับ แปดสิบกว่าใส่รถหกล้อรถพ่วงไปส่งให้ได้
แมนแปด ได้ได้ได้ครับขอให้
ทั่วไทย
ผมบ่จะขายทางโทรศัพท์หรอกให้เขามาเลือกเอาเลยมันจะง่าย
อืมจัง ทางฝุ่นเพิ่นเลือกอยู่นะครับ
แมนครับแมนหัวหน้าทั้งนั่นมันก็
กำลังเลือกอยู่ที่ ครับผม
สหกรณ์มาเลือกไปเรื่อยไปขายต่อไป
เอาไอ้ไอ้ขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งเก้า
ครับผมขอบคุณหลายๆเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขอกขายนะ
อ่าไปเบิ่งเบอร์ใหญ่ครับเบอร์ใหญ่ต้นน้ำเบอร์ใหญ่
ครับผม ครับ